เบญจาสีลา หลังจากที่เกือบทุกคนบวชเป็นภิกขุในพุทธศาสนา และได้แนวทางการปฏิบัติแล้ว พวกเขาก็เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาของตนเอง โดยคณะของอชิตะดาบส ซึ่งบัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นอชิตะภิกขุไปแล้ว ก็เดินทางกลับไปยังอาสมของท่านภาวรี โดยปรารถนาที่จะนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไปบอกกับท่านภาวรีที่เป็นอาจารย์ของตัวเอง ท่านครับ ผมอยากเห็นตอนที่อชิตะกลับไปบอกข้อธรรมกับอาจารย์ใหญ่ได้ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าเขาจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไร เพราะอาจารย์ของเขาถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มาก ร่ำเรียนมามาก ผมถามท่านโพเช ได้สิ อันนี้เธอสามารถรับรู้ได้ด้วยตนเองเลย เพราะมันเป็นประสบการณ์ของเธอเองอยู่แล้ว ท่านโพเชตอบ ในค่ำของวันสุดท้ายแห่งการเดินทางรอนแรมมากว่า1 ปี อชิตะภิกขุพร้อมกับคณะภิกขุบวชใหม่ ในชุดสีเหลือง 16,000 คน ก็กลับมายังสำนักของท่านภาวรี ทันทีที่มาถึงอชิตะก็ตรงไปหาท่านภาวรี เพราะเขารู้สึกเป็นห่วงในความเป็นอยู่ และเรื่องสุขภาพ เนื่องจากท่านชราภาพมากแล้ว เมื่อเดินขึ้นไปบนกุฏิก็ได้กลิ่นยาสมุนไพรต้มผสมกับกลิ่นยาหอมโชยมาปะทะกับจมูกอย่างแรง ที่นอกชานมีหม้อดินวางอยู่ 2-3 ใบ มีหินบดยาและอุปกรณ์เกี่ยวกับการปรุงยาวางอยู่ อชิตะภิกขุรู้ได้ทันทีว่าท่านภาวรีกำลังป่วย เขาเห็นแสงเทียนไขลอดมาจากประตูห้องที่ปิดไม่สนิท จึงค่อยๆแง้มประตูเข้าไปดูว่าท่านภาวรีนอนหลับอยู่หรือไม่ เมื่อเห็นท่านหลับอยู่ เขาจึงค่อยๆคลานเข้าไปใกล้ๆ และนั่งอยู่เงียบๆ วชิระไวหรือ ท่านภาวรีพูดด้วยเสียงที่มีเสลดในลำคอ โดยที่ไม่ได้ลืมตา ศิษย์เอง อชิตะขอรับท่านอาจารย์ อชิตะพูดเบาๆ อ้าว เจ้ากลับมาแล้วหรือ ท่านภาวรีพูด พร้อมกับลืมตา และพยายามจะเอื้อมมือมาหาเขาด้วยความยากลำบาก เพราะไม่มีแรง ขอรับท่านอาจารย์ อชิตะพูดพร้อมกับกราบลงกับพื้นตรงมือของท่านภาวรี จากนั้นก็จับมือของท่านมาวางไว้บนหัว เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เจ้าได้เจอกับมหาบุรุษไหม ท่านภาวรีถาม เจอขอรับ ท่านอชิตะกลับมาแล้วหรือขอรับ เสียงของวชิระไวยแพทย์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านอายุเวทกล่าวทักทายผมจากด้านหลัง ดูเหมือนว่าเขาจะเดินไปอาบน้ำที่แม่น้ำ เพราะผมได้กลิ่นสะอาดลอยมาตามลม ท่านอาจารย์เป็นอะไรหรือขอรับ ผมถามท่านวชิระไวย ช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง เนื่องจากธาตุไฟอ่อนทำให้อาหารไม่ย่อยขอรับ วชิระไวยตอบ เจ้าคงใช้เวลา1 ปีนี้ไปร่ำเรียนวิชาจากมหาบุรุษมาอย่างเต็มที่แล้วสินะ ท่านภาวรีประเมิน มิได้ขอรับ ศิษย์เพิ่งจะได้พบกับมหาบุรุษก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่สัปดาห์เองขอรับ อชิตะตอบ อ้าว ถ้าอย่างนี้เจ้าก็คงยังไม่บรรลุสัจธรรมสิ ท่านภาวรีพูดอย่างยากลำบาก ด้วยน้ำเสียงติดขัดในลำคอเช่นเคย หามิได้ขอรับ ศิษย์สามารถบรรลุสัจธรรมหลังจากได้สนทนากับมหาบุรุษในวันแรกที่ได้พบกันเลยขอรับ อชิตะตอบ เจ้ากำลังบอกว่าเจ้าสามารถบรรลุธรรมได้ภายในวันเดียวอย่างนั้นหรือ ท่านภาวรีถาม ถูกต้องขอรับ ที่จริงต้องบอกว่าแค่เพียงไม่กี่ชั่วยามมากกว่าขอรับ อชิตะตอบ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ไหนเจ้าจงบอกให้ข้ารู้เหมือนกับที่เจ้ารู้มาสิ ท่านภาวรีพูด สิ่งที่พุทธเจ้าสอนมิได้สอนความรู้ หากแต่พระองค์เลือกที่จะสอนความรู้ บัดนี้ข้าก็อาจจะยังรู้ความรู้นั้นไม่หมด เพราะความรู้นั้นมีอยู่มากมาย แต่สิ่งที่พระองค์สอนคือวิธีเข้าถึงการรู้ โดยเฉพาะการคลังความรู้ที่อยู่ภายในตัวของข้าเองขอรับ และเจ้าก็สามารถทำได้ทันทีอย่างนั้นหรือ ท่านภาวรีถามด้วยน้ำเสียงระคนความตื่นเต้น ที่จริงต้องบอกว่าศิษย์ทำได้อยู่แล้ว แต่เนื่องจากศิษย์ไม่เคยรู้ว่าศิษย์ทำได้ ศิษย์จึงไม่สนใจ แต่กลับไปให้ความสนใจกับความรู้จากที่อื่นแทน อชิตะตอบ เจ้าเป็นคนมีไหวพริบและสั่งสมความรู้มามากอยู่แล้ว มันจึงง่ายสำหรับเจ้า ท่านภาวรีตั้งข้อสังเกต มิได้ขอรับ ในวันนั้นมีผู้ที่ได้ยินการสนทนาและทำความเข้าใจจนสามารถบรรลุสัจธรรมนี้ได้เกือบ100คน อชิตะตอบ เจ้าจงบอกสิ่งนั้นมาโดยเร็วเถิด ท่านภาวรีพูด ศิษย์จะขออุปมาอย่างนี้นะขอรับ ก่อนหน้านี้ศิษย์เปรียบเสมือนเป็นหิ่งห้อยที่โผบินไปท่ามกลางความมืดมิดยามรัตติกาล ทุกครั้งที่ศิษย์มองเห็นแสงของแมลงหิ่งห้อยตัวอื่นศิษย์ก็จะบินไล่ตามแสงสว่างเหล่านั้น ยิ่งแมลงหิ่งห้อยตัวไหนที่สมบูรณ์แข็งแรง สามารถเปล่งแสงของเขาได้เจิดจรัส ศิษย์ก็จะยิ่งไล่ตามแสงสว่างนั้น เพียงเพื่อจะได้ชื่นชมเขาอย่างใกล้ชิด การได้สนทนากับพระพุทธเจ้าในวันนั้น เปรียบเสมือนพระองค์มาบอกเราว่าทุกคนล้วนมีแสงสว่างในตัวเอง เพียงแต่เราไม่เคยเห็น และไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่ เพราะเราเคยชินกับการมองเห็นแต่แสงสว่างของผู้อื่น จนเราลืมไปว่าตัวเองก็มีเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งแรกที่พระองค์บอกคือ ให้หยุดการไล่ตามหาแสงจากคนอื่น แล้วหันมาให้ความสนใจกับแสงสว่างของตัวเอง หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือ หยุดการให้ความสำคัญกับปัญญาที่ได้มาจากภายนอก แล้วหันกลับมาใส่ใจกับปัญญาจากภายใน ตราบใดที่หิ่งห้อยตัวน้อยนั้นยังโบยบินอยู่ในความมืดมิด เขาจะไม่มีวันเห็นแสงสว่างของตัวเอง เพราะไม่มีสิ่งใดเป็นตัวสะท้อนให้กับแสงของเขา แต่ถ้าเขาหยุดบินและลงไปเกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อเขาลงไปเกาะกับสิ่งนั้น เขาก็จะได้เห็นแสงสว่างของตัวเองที่สะท้อนมาจากสิ่งต่างๆ จนปรากฏเป็นอะไรต่อมิอะไรที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน และนี่คือช่วงเวลาของประสบการณ์ ถัดจากการได้รู้ว่าตัวเองมีแสงสว่าง มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้เริ่มต้นใช้เครื่องมือที่ไม่เคยเอามาใช้ นั่นคือปัญญาของตนเอง เมื่อหิ่งห้อยน้อยรู้ตัวแล้ว ว่าเขามีแสงสว่างในตัวเอง ต่อจากนี้เขาจะเริ่มไปสำรวจที่จุดต่างๆ เพื่อทำความรู้จักโลกแห่งความเป็นจริง เช่นไปเกาะที่ใบไม้ เพื่อจะรู้จักกับใบไม้ว่าเป็นอย่างไร ไปเกาะที่กิ่งไม้ เพื่อจะได้รู้จักว่ามันเชื่อมกับใบไม้อย่างไร ไปเกาะที่ผลไม้ เพื่อจะได้รู้จักว่ามันเชื่อมกับกิ่งไม้อย่างไร ไปเกาะที่ลำต้น เพื่อจะได้รู้จักว่ามันเชื่อมกับทั้งกิ่งไม้และใบไม้อย่างไร และไปเกาะยังโคนต้น เพื่อจะได้ทำความรู้จักกับจุดที่มันเชื่อมโยงกับพื้นดิน พื้นโลกอย่างไร เมื่อหิ่งห้อยน้อยได้สัมผัสทุกอย่างตามความเป็นจริง และเขาก็ได้ประจักษ์ด้วยตนเองว่าสิ่งนั้นคืออะไร โดยไม่ต้องถามความรู้นี้จากใคร เพราะปัญญาที่แท้จริงต้องเป็นปัญญาที่มาจากการรู้ด้วยตนเอง การรู้มาจากคนอื่น มันจึงเป็นแค่ความรู้ ไม่ใช่ปัญญา อชิตะอธิบาย ทำไมข้าจะต้องเสียเวลาไปรู้จากภายในอีกล่ะในเมื่อข้ารู้ทุกอย่างอยู่แล้วข้ารู้ศาสตร์ที่บัญญัติไว้ในคัมภีร์ทั้งสามโลกข้ารู้ศาสตร์ตั้งแต่ยมโลกจนถึงพรหมโลกมันยังมีอะไรที่ข้ายังไม่รู้อีกหรือท่านภาวรีถาม อาจจะมีความรู้ที่เขียนอธิบายคุณลักษณะของต้นไม้ไว้อย่างถูกต้องครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องเลยแต่ความรู้เหล่านั้นก็ยังเป็นเพียงความรู้ที่ทำให้เราเพียงได้รู้ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยกับความรู้ที่ได้จากการประจักษ์ด้วยตนเอง เช่นการได้สัมผัสผลไม้ลูกนั้นได้เห็นสีสันกลิ่นของมันหรืออาจได้ลิ้มลองรสชาติของมันนั่นคือความประจักษ์แจ้งมากกว่าคำบรรยายใดๆเป็นร้อยเป็นพันเท่าอาชิตะอธิบายต่อ ปัจจุบันข้าก็ไม่ได้แสวงหาแสงสว่างจากใครอยู่แล้วที่ข้าบำเพ็ญเพียรปลีกตนเองออกจากสังคมกำหนดจิตภาวนาอยู่กับตนเองอย่างนี้จะเรียกว่าข้ากลับมาหาแสงสว่างของตนเองแล้วไม่ใช่หรือท่านภาวรีถาม ศิษย์ขอถามจากใจนะขอรับท่านอาจารย์โปรดตอบด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วยเถิดบัดนี้ท่านรู้สึกว่าได้พบสภาวะสูงสุดนั้นแล้วหรือยังขอรับอาชิตะถาม ถ้าให้ข้าตอบด้วยความซื่อสัตย์ถึงแม้ว่าข้าจะได้ชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์เคารพยกย่องมากมายบางคนมองข้าว่าบรรลุสัจธรรมสูงสุดนั้นแล้วด้วยซ้ำแต่จนวันนี้ข้าก็ยังรู้สึกว่าข้าไม่ถึงสภาวะสูงสุดนั้นคิดว่าจะต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรให้มากกว่านี้อีกท่านภาวรีพูดทั้งที่ยังนอนอยู่บนที่นอนท่านอาจารย์คิดว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ขอรับอาชิตะถามความปรารถนาสูงสุดของข้าคือจะไม่เกิดอีกนิพพานคือสภาวะสูงสุดข้ามิอาจบอกได้ว่าสภาวะนั้นจะเกิดขึ้นกับข้าเมื่อใดข้าจะถือเอาเส้นทางนี้เป็นเจตจำนงของข้าไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์นั้นท่านภาวรีตอบ ท่านอาจารย์คิดว่าตำแหน่งของนิพพานนั้นอยู่ที่ใดหรือขอรับอาชิตะถามต่อต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งซึ่งเป็นที่ปราศจากมลทินแล้วจิตที่จะไปที่นั่นได้จะต้องไร้ซึ่งมลทินไร้อาสวะกิเลสทั้งปวงผู้จะไปได้จะต้องประกอบด้วยศีลอันบริสุทธิ์จะต้องไร้บาปไร้เศษธุลีแห่งกรรมดังนั้นข้าจึงต้องเร่งทำความบริสุทธิ์นั้นให้เกิดขึ้น และท่านอาจารย์คิดว่าความบริสุทธิ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรขอรับ เขาถามต่อเจ้าถามเหมือนเจ้าไม่รู้เจ้าลืมไปแล้วหรือว่ามันคือข้อวัดปฏิบัติอันดีงามที่ประกอบด้วยศีลดาบสทุกคนต้องรักษาอย่างเคร่งครัดไม่ใช่หรือท่านภาวรีถามกลับ รู้ขอรับเพียงแต่ศิษย์ต้องการจะย้ำในสิ่งที่ท่านอาจารย์เข้าใจเท่านั้นขอรับ การถืออุโบสถศีลตลอดชีวิตคือการปิดโอกาสไม่ให้สร้างบาปซึ่งเป็นเหตุให้เราไม่บริสุทธิ์ ภาวรีตอบย้ำ ท่านอาจารย์ขอรับถ้าสิ่งที่ท่านยึดถือปฏิบัติมานั้นยังไม่ทำให้ท่านบรรลุเป้าหมายได้ณ บัดนี้ท่านเคยสงสัยไหมว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดศิษย์ขอถามอีกหนึ่งคำถามซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องการให้บริสุทธิ์กายและใจแต่ถ้าสำคัญที่สุดคือใจภาวรีตอบในเมื่อท่านอาจารย์แน่ใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือใจหรือความบริสุทธิ์ของใจและท่านก็รู้ว่าแท้ที่จริงใจคือความรู้สึกคือสิ่งที่ท่านสามารถกำหนดแต่บัดนี้ท่านยังไม่รู้สึกถึงความบริสุทธิ์นั้นท่านจะต้องวิ่งตามหาความบริสุทธิ์ที่ว่านั้นไปอีกสักเท่าไหร่ เปรียบเสมือนหิ่งห้อยน้อยยามรัตติกาลที่ไม่เห็นแสงสว่างของตนเอง และเมื่อตระหนักรู้อย่างแท้จริงแล้วว่าเราคือสิ่งนั้นแหละ เป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว เขาจะสามารถเป็นสิ่งนั้นได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนใดๆ เจ้าหมายความว่าเราทุกคนเป็นนิพพานอยู่แล้วอย่างนั้นหรือ ถูกต้องที่สุดขอรับ และท่านต้องเชื่ออย่างสนิทใจว่าสิ่งที่ท่านเป็นอยู่แล้ว คือความบริสุทธิ์ ไม่ใช่การตามหาความบริสุทธิ์ ข้ารู้แล้ว เสียงของวชิระไวอุทานขึ้นหลังจากเขานั่งฟังอยู่เงียบๆ ข้ายินดีกับท่านวชิระนะขอรับ ที่บัดนี้ท่านคือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ความจริง หรือรู้สัจธรรมแล้ว นับจากนี้ต่อไปขอให้ท่านรักษาความรู้นี้ ให้คงอยู่กับท่านตลอดไป และท่านจะค้นพบอะไรอีกมากมายในตัวท่านอย่างน่าอัศจรรย์ อาชิตะหันไปพูดกับวชิระไว ขอบคุณท่านอาชิตะมากนะขอรับ ที่ทำให้ข้ารู้เรื่องนี้ วชิระ เจ้ารู้แล้วหรือ เจ้าทำได้อย่างไรหนอ อะไรที่ทำให้เจ้ารู้ ไหนเจ้าบอกข้ามาสิ ท่านภาวรีถาม สิ่งนี้ไม่ใช่การกระทำหรือการฝึกขอรับ ข้าคิดว่ามันคือการตัดสินใจที่จะเข้าใจเรื่องนี้อย่างเต็มใจมากกว่า เมื่อข้าทำความเข้าใจและตัดสินใจมันจึงทำให้ข้าโพล่งออกมาขอรับ วชิระพูด ถูกต้องแล้ว และนับจากนี้จะเหมือนเป็นการตั้งต้นมองเห็นสิ่งต่างๆใหม่ทั้งหมด นับจากนี้เป็นต้นไป เวลาที่ท่านจะทำสิ่งใด พูดสิ่งใด คิดสิ่งใด มันจะอยู่บนพื้นฐานของความรู้ตรงนี้เสมอ เช่น ท่านจะไม่มอบความศรัทธาให้กับใครมากกว่าตนเอง ในขณะเดียวกัน ท่านก็จะเห็นว่าทุกคนสำคัญและเสมอภาค ท่านจะไม่ล่วงเกินทั้งกายวาจาและใจต่อใคร โดยเฉพาะการล่วงเกินทางจิตวิญญาณที่มาจากการกระทำให้เขามาศรัทธาตัวเรา เราจะรู้ว่าทุกคนคือพี่น้องกัน มีคุณค่ามีความหมายเหมือนกัน ซึ่งท่านจะตัดสินใจทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ลังเลสงสัย เพราะเรารู้ว่าแท้ที่จริงพวกเราทุกคนคือความบริสุทธิ์เช่นเดียวกันหมด อาชิตะอธิบาย ท่านอาจารย์ขอรับ อย่าหาว่าศิษย์สอนท่านอาจารย์เลยนะขอรับ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมายึดถือสิ่งสมมุติเหล่านั้นกันอีกแล้ว เราต่างเป็นจิตวิญญาณที่มามีประสบการณ์ร่วมกัน เราต่างไม่มีเพศ ไม่มีวัย ไม่มีอายุขัย ไม่มีสถานะ ศิษย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนต่างมาเพื่อที่จะได้รู้สิ่งนี้ เพียงแค่ท่านอาจารย์ตัดสินใจที่จะเชื่อว่าท่านคือนิพพาน ท่านคืออัตมัน ท่านคือดวงจิตที่ใสที่สุด ท่านคือพุทธะ ท่านเป็นดวงจิตดั้งเดิมอันไร้มลทิน จากที่ท่านรู้สึกว่าจะไปเป็นให้เปลี่ยนเป็นรู้สึกว่าเป็นอยู่ มันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกับสิ่งนั้น เพราะแท้จริงเราเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว อาชิตะอธิบาย ข้าเข้าใจแล้ว ข้ารู้แล้ว ท่านภาวรีอุทานด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับน้ำตาแห่งความยินดีไหลเอ่อออกมา อนุโมทนากับท่านด้วยนะขอรับ อาชิตะพูดพร้อมกับจับมือของท่านภาวรีไว้ ทันทีที่อาชิตะจับมือของเขา เขาก็ร้องไห้อย่างหนัก จนดูเหมือนจะไม่ใช่การร้องไห้ที่เกิดจากความปิติยินดี ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านมีความในใจอะไรหรือขอรับ อาชิตะถาม ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้รู้เรื่องนี้ก่อนที่ข้าจะตาย แต่ความดีใจนั้นมันยังน้อยกว่าความเสียใจที่กำลังผุดขึ้นมาพร้อมๆกัน ท่านภาวรีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือในลำคอ ท่านเสียใจด้วยเรื่องใดหรือขอรับ วชิระไวถาม ข้าเสียใจที่ข้ารู้เรื่องนี้ช้าไป เพราะข้าจะไม่มีเวลาเหลือพอที่จะได้ใช้ปัญญาที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อชำระล้างจิตวิญญาณให้ใสบริสุทธิ์ไร้มลทินได้ บัดนี้ข้าน่าจะอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว นี่ข้าได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นเหมือนกับพวกเจ้า ข้าคงมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้อีกมาก ได้มีเวลาชื่นชมกับผลงานของจิตปัญญา ผลงานจากจิตวิญญาณที่ข้าเพิ่งจะได้พบเมื่อไม่กี่อึดใจมานี้ ข้ารู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาของข้าเหลือเกิน ข้ารู้สึกละอายต่อพวกเจ้า ที่ข้านำพาพวกเจ้าให้มาทำสิ่งไร้ประโยชน์พวกนี้ ข้าขอโทษพวกเจ้าทั้งหลาย โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด ท่านภาวรีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พอพูดจบ เขาก็ร้องไห้โฮออกมาอีกหนึ่งยก ท่านอาจารย์โปรดอย่าได้โทษตัวเองเลยขอรับ ทั้งหมดเป็นเพราะเราไม่รู้ ก็ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่วันนี้เรามีโอกาสได้รู้ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเวลากันมามากแล้วก็ตาม ข้ามานึกถึงอดีตครั้งที่ข้ายังเป็นมหาปุโรหิตอยู่ในเมืองหลวง ทุกวันมีแต่เรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิต ได้เจอผู้คนที่เป็นเงื่อนไข ให้ข้าได้โกรธ ได้เกลียด ได้รัก ได้ชื่นชม ข้ากลับไม่เห็นว่ามันมีคุณค่า ไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้ข้าได้เรียนรู้แก้ไขและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ปรากฏเป็นความงดงาม ข้ากลับมองว่ามันคือความทุกข์ มันคืออุปสรรคต่อความบริสุทธิ์ที่ข้าตามหา จึงทำให้ข้าต้องหลีกหนีให้พ้น ข้าต้องขอบใจเจ้ามากที่ทำให้ข้าได้เห็นความจริงว่าแท้ที่จริงที่แท้สิ่งเหล่านั้นคือเครื่องมือที่จะทดสอบว่าข้ามีความบริสุทธิ์ได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการลงมือทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการชำระล้าง ไม่ใช่เกิดจากการหลีกหนี ข้านี้ช่างโง่เขลาสิ้นดี ท่านภาวรีพูด ทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสม ขอให้ท่านอาจารย์โปรดวางใจเถิด อชิตะพูด เหมาะสมอย่างไร นับจากนี้ท่านจะได้ชื่อว่าคือผู้ได้พบ เมื่อพบแล้วท่านจะไม่มีวันกลับไปเป็นผู้ไม่พบอีก ถัดจากนี้ไปท่านจะสามารถเข้าสู่สภาวะของผู้ได้ประจักษ์ เนื่องจากสภาวะนี้สามารถทำได้ด้วยตนเอง พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง หากเข้าสู่สภาวะนี้ได้แล้ว ท่านจะเกิดอีกแค่หนึ่งชาติเท่านั้น ซึ่งจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก แต่ข้าปรารถนานิพพานในชาตินี้ ปรารถนาที่จะไม่เกิดอีก ข้าเบื่อหน่ายการเกิดนี้เต็มที่ ท่านภาวรีพูด ความเบื่อหน่ายที่นี้มาจากความมีตัวตน ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ปรารถนาจะคือเป้าหมายสูงสุด แต่ความมีตัวตนก็เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงปัญญาของจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน เพราะการจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของจิตวิญญาณจะต้องไม่มีตัวตน หากมีตัวตนเพียงเสี้ยวธุลี มันก็จะสามารถเปลี่ยนกระแสธารแห่งปัญญาให้เป็นตรงข้ามไปอย่างน่าเสียดาย อชิตะอธิบาย และที่ศิษย์บอกอาจารย์ว่าทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสมนั้น เพราะว่าเมื่ออาจารย์สามารถเข้าสู่สภาวะของผู้ประจักษ์แล้ว จิตของท่านจะมีเมตตาเหลือประมาณ ซึ่งมันจะขับดันให้ท่านต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ให้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรม มิเช่นนั้น สภาวะทางจิตวิญญาณของท่านก็จะยังไม่สมบูรณ์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่านถึงต้องมาเกิดอีกหนึ่งชาติ เพราะท่านต้องมาทำบางสิ่งบางอย่าง ที่จิตวิญญาณของท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกให้สำเร็จ เมื่อท่านเข้าสู่สภาวะแห่งการกระทำท่านก็จะได้ชื่อว่าผู้ปฏิบัติ และเมื่อผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่พอใจต่อจิตวิญญาณ ตรงตามที่เคยตั้งเจตจำนงเอาไว้ จิตของท่านก็จะเข้าสู่สภาวะผู้สำเร็จ ซึ่งตรงนี้คือสภาวะสูงสุดที่ทุกคนปรารถนา ข้าจะสามารถทำให้จบในชาตินี้ได้หรือไม่ ท่านภาวรีถาม ที่จริงก็ได้ หากท่านอาจารย์มีกำลัง เพราะการเป็นผู้ปฏิบัตินั้นจำเป็นจะต้องแสดงออกอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้น การสำเร็จ ไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกถึงการสำเร็จ แต่มันต้องพิสูจน์ให้ปรากฏก่อน ว่ามันสำเร็จได้จริงๆ ในเมื่อท่านไร้เรี่ยวแรงเสียแล้ว ท่านจงตั้งเจตจำนงเพื่อขอโอกาสใหม่ในภพชาติถัดไปเถิด และความเหมาะสมของท่านอีกอย่างคือ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตท่าน ท่านจะได้กลับมาเกิดใหม่ และจะเป็นเด็กน้อยที่บรรลุสัจธรรมตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ซึ่งศิษย์เห็นว่าท่านอาจารย์จะมีเวลามากพอที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ และจะมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งดีงามได้อย่างมากมายมหาศาล ความเหมาะสมประการสุดท้าย เมื่อท่านสามารถเป็นผู้สำเร็จในภพชาติถัดไปได้แล้ว ท่านอาจจะเปลี่ยนใจเลือกที่จะไม่กลับคืนสู่นิพพานเพียงลำพังก็ได้ หากท่านเห็นพี่ๆน้องๆของท่านที่ยังอยู่ในความไม่รู้ และกำลังตกอยู่ในมหาสมุทรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกมากมาย ท่านอาจจะเลือกที่จะช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นก่อนก็เป็นได้ ที่เจ้าพูดมา มันทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้น มันทำให้ข้าเห็นว่าหากเป็นผู้สำเร็จแล้วจะเลือกนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่หรือไม่ ท่านภาวรีถาม ใช่ขอรับ อชิตะตอบ คำพูดของเจ้าทำให้ข้าไม่รู้สึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้พบกับมหาบุรุษคนนั้น เพราะคำพูดของเจ้าคือผลลัพธ์ที่ทำให้ข้าได้ประจักษ์ในความมีอยู่จริงของเขา เสมือนว่าเขาได้มายืนอยู่ตรงหน้าข้า ข้าเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาคือมหาบุรุษที่มาโปรดเวไนยสัตว์ในยุคสมัยนี้ ถึงแม้บัดนี้ร่างกายของข้าจะอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง ไม่แม้กระทั่งจะยกมือขึ้นมาพนม เพื่อกล่าวสาธุการ แต่ข้าก็ยินดีที่ยังมีโอกาสได้สดับธรรมะอันประเสริฐจากปากของเจ้า หากข้ายังมีเรี่ยวแรง ข้าคงจะลุกขึ้นมาและกราบเจ้า ในฐานะที่เจ้าเป็นตัวแทนของมหาบุรุษผู้นั้น ท่านอาจารย์มิต้องทำเช่นนั้นหรอกขอรับ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธาตัวพระองค์ วิธีการแสดงความเคารพต่อพระองค์อย่างแท้จริง คือการศรัทธาในตนเอง ศรัทธาจิตวิญญาณที่อยู่ในตนเอง นั่นจึงถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ เพราะหัวใจของการเป็นพุทธะคือการพึ่งพาตนเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามอบความศรัทธานั้นให้แก่ผู้อื่น รวมถึงมอบให้กับพระองค์ด้วยนั้น เท่ากับเราไม่ศรัทธาต่อความเป็นพุทธะในตัวเรา นั่นเท่ากับเราไม่เคารพพระองค์ อชิตะพูด ข้าขอประกาศต่อหน้าเจ้าทั้งสองว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าจะอุทิศตัวเพื่อการเผยแผ่การเป็นพุทธะ ข้าจะอาสานำพาพี่น้องที่อยู่บนโลกนี้ให้พ้นจากความไม่รู้ แต่อนิจจา บัดนี้กายเนื้อของข้าหมดเวลาในการใช้งานลงเสียแล้ว ข้าจะขอตั้งความปรารถนาที่จะมาเกิดในพระศาสนาของพระพุทธองค์ เพื่อสืบทอดความเป็นพุทธะให้ดำรงอยู่ คู่กับโลกในภพชาติถัดไปของข้า อชิตะ ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้ามาพบข้าในค่ำวันนี้ มิฉะนั้นข้าคงต้องอยู่กับความไม่รู้นี้ไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ข้าไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อยกับวาระสุดท้ายนี้ของข้า เพราะข้าได้มีโอกาสได้ตั้งปณิธานว่าจะทำอะไรในภพชาติต่อไป ข้าขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเจ้าทั้งสอง ขอให้อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าสั่งสมมาทั้งชีวิต จงส่งผลให้ข้าได้มาเกิดใหม่ ภายใต้บวรพุทธศาสนาโดยเร็ว และสามารถทันได้พบกับพระพุทธเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านภาวรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อันแสดงถึงความตั้งใจจริง ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงอย่างอ่อนล้า และนี่ก็เป็นการหลับครั้งสุดท้ายของเขา ท่านภาวรีได้สิ้นลมหายใจด้วยอาการสงบค่ำคืนนั้น ท่านภาวรีมีอายุรวมทั้งสิ้น 98 ปี 11 เดือน ข่าวการเสียชีวิตของท่านภาวรีถูกส่งตรงไปยังเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของท่านด้วยม้าเร็ว และแพร่กระจายไปถึงเหล่าบรรดาลูกศิษย์และผู้คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากท่าน พวกเขาต่างเดินทางมาเคารพและไว้อาลัยด้วยความกตัญญูกันอย่างเนืองแน่น พิธีศพของท่านภาวรีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยมีเจ้าประเสนที่โกศลเดินทางมาเข้าร่วมด้วยตนเอง ภายในเกาะเมืองที่ไม่มีสถานะเป็นเมืองแห่งนั้น ซึ่งผู้ที่มาเยือนส่วนใหญ่มักจะเรียกขานนามสถานที่แห่งนี้ตามวัตถุประสงค์ที่เขามานั่นก็คือมาเพื่อขอรับเหรียญทองจากท่านภาวรีในทุกๆปี เกาะเมืองนี้จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างที่ไม่เป็นทางการว่าอู่ทอง ซึ่งแปลว่าเป็นที่ที่เขามาเพื่อขอรับทอง ท่านโพเชครับ เท่าที่ผมรู้มาคำว่าอู่ทองนี้คือชื่อของราชวงศ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยนี่ครับ ผมถามแทรก ใช่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ที่นั่นก็มีประชากรหนาแน่นมากขึ้น มีการค้าขายมากขึ้น เกาะเมืองแห่งนี้จึงจำเป็นต้องมีการจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จึงเกิดมีผู้ปกครองขึ้น โดยมีรัชทายาทของพระเจ้าประเสนที่โกศลเข้ามาบริหารในเวลาต่อมา และมีการสถาปนาเป็นเมืองในที่สุด หลังจากท่านภาวรีเสียชีวิตไปเกือบพันปี และด้วยชัยภูมิที่เหมาะสมกับการค้า เมืองนี้จึงมีรายได้จากการเก็บภาษีมาก ต่อมาก็มีอิทธิพลมากขึ้น มีการขยายอำนาจไปยึดครองดินแดนใกล้เคียง ซึ่งภายหลังบริเวณแถบนั้นทั้งหมดก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ที่มีชื่อว่าอู่ทอง เมื่อมีการลุกรานจากหัวเมืองต่างๆหลายครั้งทำให้ราชวงศ์อู่ทองจึงย้ายไปตั้งรกรากอยู่ทางทิศตะวันตก จนเป็นที่ตั้งของเมืองอู่ทอง ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน แสดงว่าเรื่องราวของท่านภาวรีนี้คือที่มาของราชวงศ์อู่ทองใช่ไหมขอรับ อาชิตะถาม ใช่แล้ว แต่ช่วงต้นชื่อนี้ใช้เรียกเป็นชื่อเมืองก่อน อันเนื่องมาจากกิจวัตรพิเศษของท่านภาวรีแทนการใช้ชื่อของท่าน ซึ่งต่างจากประวัติการตั้งชื่อเมืองอื่นๆเล็กน้อย คือส่วนใหญ่จะมาจากชื่อของบุคคลที่มีความน่าเคารพ หรือผู้ทรงศีลที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นมาก่อน เช่นเมืองสาวัตถี ก็มาจากฤาษีตนหนึ่งที่ชื่อสาวัตถดาบส หรือเมืองกบิลพัสก็มาจากชื่อของท่านกบิลดาบสที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นต้น ท่านโพเชตอบ แล้วเรื่องราวนับจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ ผมถามท่านโพเช เพื่อดูว่าผมต้องรู้อะไรเพิ่มอีก จากปณิธานที่แน่วแน่ของท่านภาวรี จึงทำให้เขาได้ไปเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มั่งคั่งในเมืองไพศาลีในปีถัดไป นับจากที่ท่านเสียชีวิต โดยก่อนจะตั้งครรภ์ฝ่ายภรรยาเศรษฐีฝันว่ามีผู้ทรงศีลมาบอกให้เธอถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ลูกของเธอจึงมาเกิดได้ นางจึงรับปาก และเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง นางจึงตั้งชื่อว่าเบญจศีลา 7 ปีให้หลัง พระพุทธเจ้าได้เดินทางมาจำพรรษาในช่วงฤดูฝน ณ วัดแห่งหนึ่งในเมืองไพศาลี พ่อและแม่ของเบญจ สีลาได้ไปเข้าเฝ้าสนทนาและถวายอาหาร ระหว่างที่เบญจศีลานั่งฟังธรรมอย่างตั้งใจอยู่ อยู่ๆเธอก็บรรลุธรรมและขอปวารณาบวชเป็นสามเณรีที่วัดแห่งนั้นกับพระพุทธเจ้าขณะที่เธอมีอายุเพียง5 ขวบกว่า ซึ่งทำให้ชาวบ้านโจษจันกันไปทั่วว่าเบญจศีลาคือเด็กที่บรรลุอรหันต์ที่อายุน้อยที่สุด ซึ่งต่อมานางก็ได้มาเป็นผู้ช่วยของเธอและมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาร่วมกัน ท่านโพเชอธิบายทำไมจิตของท่านภาวรีถึงไปเกิดเป็นผู้หญิงล่ะครับ ที่จริงดวงจิตไม่มีเพศ มันขึ้นอยู่กับบทบาทที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่มาเกิดในภพชาติแรกว่าเลือกไว้อย่างไร ซึ่งที่ผ่านมาเขาเลือกเป็นผู้หญิงมาตลอด ยกเว้นภพชาติที่มาเกิดเป็นภาวรีดาบสเท่านั้น เพราะก่อนหน้านั้นเขาได้ตั้งปณิธานว่า จะขอมาเกิดเป็นผู้ชายเพื่อจะได้ออกบวชแสวงหาสัจธรรม เพราะในช่วงนั้นเพศหญิงมักจะถูกปิดกั้นไม่ให้เป็นนักบวช และเขาก็ได้มามีประสบการณ์การเป็นผู้ชายสมใจ และได้เป็นนักบวชอย่างที่ได้ตั้งใจไว้แล้ว เมื่อดวงจิตนี้คลายความมุ่งหมายนั้นแล้ว เขาก็เลยกลับคืนสู่รหัสเดิม และที่ท่านบอกว่าท่านภาวรีจะมาเป็นผู้ช่วยของผม เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับ ผมถาม เรื่องราวการมีภพชาตินั้นมีความซับซ้อนจนยากจะอธิบายให้เธอฟังในระยะเวลาอันสั้น เพราะมันผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ซึ่งทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุผลต่อการเกิดในภพชาติต่อๆไปทั้งสิ้น ถ้าฉันต้องพาเธอไปรู้รายละเอียดทั้งหมดคงใช้เวลาเป็นพันๆปีกันเลย แต่หากเอาเฉพาะเรื่องที่สำคัญเพื่อให้เธอเข้าใจแผนการที่กำหนดไว้ และเพื่อให้รู้อนาคตว่าพวกเธอทั้งหลายจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เคยตั้งไว้อย่างไรเท่านั้น ซึ่งหากดูผิวเผินอาจจะดูเหมือนว่าทุกคนเลือกกำหนดเอง แต่แท้ที่จริงทุกเรื่องราวล้วนมีเบื้องหลัง หรือที่เธอมักจะเรียกกันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งสิ้น ท่านโพเชอธิบาย ท่านพูดอะไรที่ผมไม่เข้าใจอีกแล้ว แผนการอะไรฟังแล้วงงจังครับ ผมถาม หากเธอย้อนกลับไปดูภพชาติก่อนหน้าของเธอและท่านภาวรีต่างคนต่างผลัดกันมาเป็นผู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอด ถ้าอย่างนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย ผมชักจะอยากรู้แล้วสิครับ ว่าอดีตดวงจิตของเราทั้งสองเคยตกลงกันไว้อย่างไร ผมถาม อีกไม่นานเธอจะได้รู้จากที่เธอมีโอกาสได้สัมผัสกับแท่งผลึกแห่งความทรงจำของเธอฉันจึงปรารถนาให้เธอเห็นมันด้วยตัวเธอเอง ซึ่งไม่ใช่แค่ดวงจิตของเธอทั้งสองดวงเท่านั้นหรอกนะ เธอยังมีความสัมพันธ์กับอีกหลายๆดวงจิตณเวลานั้น ท่านโพเชตอบแบบตั้งประเด็นเพิ่ม เอาละ หลังจากนั้นเบญจศีลาก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่เมืองสาวัตถีพร้อมกับครอบครัวของเธอที่ขายทรัพย์สินทั้งหมดย้ายไปตั้งรกรากเพื่ออุปถากลูกและพระพุทธเจ้าที่อยู่ที่นั่นเป็นการถาวรและภายหลังได้มีการสร้างวัดขึ้นมาใหม่โดยมหาเศรษฐีนีใจบุญคนหนึ่งได้นำเหรียญทองที่ได้จากการขายเครื่องประดับที่มีค่าที่สุดของตนเองเนื่องจากเธอได้ลืมมันไว้ที่วัดเชตวันแต่ไม่ประสงค์จะเอาคืนจึงประกาศขายเพื่อนำเงินไปสร้างกุศลแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครสามารถซื้อได้เพราะมูลค่าของมันสูงมากเธอจึงตัดสินใจซื้อด้วยตนเองและนำเงินทั้งหมด นั้นไปสร้างวัดเนรมิตให้ที่นั่นเป็นเหมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะมันเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ทั้งไม้ดอกยืนต้นและล้มลุก ทั้งที่ออกดอกฤดูร้อนและฤดูหนาว โดยตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดบุปผาราม และเนื่องจากผู้สร้างวัดเป็นผู้หญิง นักบวชที่มาพำนักที่นี่จึงมักเป็นนักบวชหญิงมากกว่านักบวชชาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเบญจศีลาที่ย้ายไปอยู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่สร้างเสร็จในเวลานั้น หลังจากที่ท่านภาวลีเสียชีวิต เธอก็ได้ย้ายไปพำนักณวัดเชตวัน ซึ่งขณะนั้นพระพุทธเจ้าก็พำนักอยู่ที่นั่น เนื่องจากพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองสาวัตถีนานที่สุด จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งการเผยแผ่ธรรมะของพระองค์ เหล่านักพจน์นักบวชและผู้แสวงบุญจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาเข้าเฝ้า เพื่อสนทนากับพระองค์กันอย่างไม่ขาดสาย เมืองนี้จึงถือว่าเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่ธรรมะตราบจนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน จนมีผู้บรรลุสัจธรรมจำนวนมาก ซึ่งพุทธเจ้าได้มอบหมายให้ทุกคนที่พบสัจธรรมแล้วออกเดินทางไปเผยแผ่หลักธรรมยังสถานที่ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นภูมิลำเนาของตนเอง หนึ่งในนั้นคือพระนันทะและพระสารีบุตรที่เลือกเดินไปยังตำบลเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่ม ก่อนจะเดินทางขึ้นเขามายังกรุงสาวัตถี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระสารีบุตรด้วย เวลานั้นการเดินทางมักใช้วิธีล่องแพไปตามลำน้ำอิราวดี หรือแม่น้ำยมในปัจจุบันจากกรุงสาวัตถีอย่างที่ท่านภาวลีเคยทำในครั้งโบราณ เพราะประหยัดแรงในการเดินทางมากที่สุด ซึ่งต่อมาสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นมหาวิทยาสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อว่านาคานันทา ผมเคยได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดนี้นะครับ แต่มันมีชื่อว่า นาลันทาไม่ใช่หรอครับ ผมถาม ชื่อที่แท้จริงคือนาคานันทาคำว่านาคหมายถึงผู้พร้อม หรือตั้งใจจะเรียนรู้ ส่วนคำว่านันทามาจากชื่อของพระนันทะ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่น้องต่างมารดาของพุทธเจ้า และได้ชื่อว่าเป็นพระเถระที่ลึกซึ้งในการสำรวมกายสำรวมจิต เพราะเคยเป็นผู้ที่หลงใหลในกามคุณ แต่สุดท้ายได้บรรลุสัจธรรม จึงเข้าใจผลเสียของการปล่อยให้จิตไหลไปกับกิเลสได้อย่างกระจ่าง ท่านโพเชอธิบาย นาคานันทานี่ตั้งอยู่ที่ไหนเหรอครับ ผมถามแทรกเพราะอยากรู้